โยโย่สวัสดีครับ มาครับ วันนี้มาพบกับ พี จี Slot นะครับ เกมแรกผมจัดเลยดีกว่า จัดก่อนเลยดีกว่า เกม Rooster Rumble นะครับ หรือไก่ชนบ้านเรานั่นเอง วันนี้มาเริ่มจากทุน สองหมื่น นะครับ ดูว่า สองหมื่น จะไปได้สักเท่าไหร่นะครับ จะเกลือหรือจะไม่เกลือนะ มา ขอเปิดด้วย bet สี่สิบ ก่อนเลยแล้วกันนะครับ bet สี่สิบ น่าจะกำลังดีนะ น่าจะกำลังดีกับทุนนี้นะครับ จะได้เล่นได้หลายเกมหน่อยนะเหี้ยเอ้ยขอให้มันแตกแล้วกันวะ เกมไก่ชนนี่ถือว่าค่อนข้างดีนะผมเล่นมานี่แตกใหญ่ๆเยอะอยู่นะครับ ไป ไปไก่ลูกพ่อ ไอ้แจ้ลูกพ่อ แจ้ลูกพ่อไป แจ้ลูกพ่อยังไม่มาไปต่อแจ้ลูกพ่อ เออ อีกสิบทีวะ อีกสิบทีวะ แต่ผมจะใช้แบบเดินเงินเอาแล้วกันครับ ทีละสี่สิบนะ สี่สิบ สี่สิบ สิบทีสามครั้งนะ สามครั้ง ถ้าสมมติมันยังไม่แตกยากผมเดินเงินต่อ จากสี่สิบเป็นแปดสิบ แปดสิบเป็นร้อยหกสิบ เออ อ่า มาดิ มาดิ ก็หกร้อยมาแล้วอ่ะ มาดิ อ่ะ ครบสามสิบครั้งแล้วนะ ผมก็ ขยับราคาแล้วกันครับ ขยับไปทีละราคานะ ขยับไปทีละราคานะครับ ต่อไปเป็นแปดสิบแล้ว ไป แปดสิบต่อไป มาหน่อยวะ เออ มาหน่อยวะ เฮ้ย ไปต่อดิ ไอ้ scatter ในเกมไก่เนี่ย ถือว่าค่อนข้างแตกหนักเลยนะครับ ผมเล่นบ่อยนะ เล่นบ่อย scatter เกมไก่แตกหนักครับ ถ้าสมมติมันเข้าได้ เออ ถ้าเข้าได้แม่งแตกหนักจริง เพราะว่าวายแม่งอ่ะ คือแม่งอยู่เนี่ยเห็นปะเห็นไอ้ไก่นี่ปะไก่ที่มีตัวเลขคือวายแม่งอยู่ได้หลายครั้งนะ แล้วถ้าสมมติ scatter แล้วติดวายเนี่ยบอกเลยว่ารวยอย่างเดียว เออ รวยอย่างเดียวโอกาสเกลือค่อนข้างน้อยเลยแหละ ไป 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 ไปอีก ไปหน่อยดี เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เออเอาหน่อยวะ ยังวะ ยังวะ ไปอีกสิบทีไป เฮ้ย แปดสิบสามสิบทีแล้วแม่งยังนิ่งอยู่อ่ะเฮ้ยเริ่มพอแล้วเริ่มพอแล้วแต่ต้องไปต่อนะ ไปได้ยันสองร้อยอ่ะไปได้ยันสองร้อยอ่ะขอร้อยยี่สิบอีกแล้วกัน ไป ทีละสิบไปเรื่อยๆนะครับให้มันได้ลุ้นหน่อย เฮ้ยไอ้แจ้ไอ้แจ้มึงเงียบเกินไอ้แจ้ใจเย็น โอ้แม่งนิ่งว่ะไปไปต่อ ยี่สิบทีละไอ้แจ้ เออไอ้แจ้ไปอีกไอ้แจ้ไปอีก ยัง โอ้ ไปสิบทีแจ้ ไปต่อ ย่าหายไปหายไปสี่พันกว่าแล้วนะ ใช่เหรอวะ แม่งนิ่งจัด ผมจะเลือกแบบกดเองดีกว่าว่ะเลือกกด auto แม่งเริ่มไม่ดีแล้วกดเองแล้วกัน เออไป เออ นิ่ง ไปไป scatter แม่งมีมายังไม่เกินสองตัวเลยนะเฉยทีไม่ได้เหรอวะอีกทีหนึ่งนี่ขึ้นสามพันขึ้นห้าพันแน่นอน แต่ได้วะ เจ็ดร้อยยี่แล้วนะ เร่งเครื่องจัดจัดเจ็ดร้อยยี่แล้ว ไปต่อไปต่อ ยังนิ่งอยู่ ไป ไปไป ไป โอ้ โอ้ย จะขอ scatter ได้ป่าวะขอ scatter ที scatter scatter เออ ไอเออ ไปอีกโอ้ยเหี้ยแต่แม่งแตกดอกเล็กว่ะ มันแตกแต่อันเล็กๆนะได้พันกว่าก็ดีวะไอ้เฮ้ยเหี้ยสองตัว สองตัวแม่งก็ยังไม่มา ตัวแม่งยังไม่มา รอแป๊บ ไป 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 แม่งจะเล่นจนกว่าจะได้ scatter อะมา ไป นิ่งอยู่ยังยังนิ่งอยู่โอ้ยเชี่ยสองตัว ไอ้แก้สองตัวแต่ยังไม่ท้อนะไอ้แก้สองตัวก็ยังไม่ท้อ ยังไม่ท้อยังไม่ท้อกูยังไม่ท้อกูยังไม่ท้อ ใช่เหรอวะเจอให้ขอสิบทีวะสิบทีวะ เอ้ยมา ไปเออไปเรื่อยๆ ไปเรื่อยๆ แม่งกูโดนไปห้าพันละ แต่ถ้าผมเชื่อผมเชื่อว่าถ้าได้ scatter ยังไงก็ได้คืนนะ scatter มายังไงก็ได้คืนนะ ไม่ยากไม่ยากไม่ยาก ไป แก้อย่ายอม เหี้ย เฮ้ยยัง ไอ้เหี้ยสองอันพ่อมันต้องใช้สามนะครับใช้สามอันนะถึงจะเข้านะครับ ใช้สามอันถึงจะเข้านะ ไป มันนิ่งจัด มันนิ่งจัด ไปอีกไปอีก ไปอีกไปอีกเอออันนี้มีทรงมีทรงอันนี้มีทรงไอ้เจ้ย เชื่อวายมาต้องสองตัวเลยเท่ วายมาสองตัวมันไม่เอาเลยวะ ไป มันนิ่งเกินไปเปล่าวะ เออ ห้าร้อย ไปอีกไปอีกไปอีกเชี่ยไปอีก แก แกเอาดีๆ ไอ้แกเออเออไอเออไอ ไว้เออเรื่อยๆสองพัน โอเคได้อยู่นะฟื้นกลับมาอยู่ ต่อไปต่อไปเรื่อยๆ ต่อไปต่อไปเรื่อยๆต่อไปเรื่อยๆยังได้อยู่ยังได้อยู่ มา เฮ้ยไอ้เหี้ยลายอย่างสวย อะไรของแม่งวะ แม่งเริ่มนิ่งแม่งเริ่มนิ่งแล้ว เออ มาทั้งทีมาทีเดียว ไอชิปเป่ง นี่ไง นี่ไงมาแล้วโอ้ แม่แม่งหลอกกูแล้ว scatter ทีดิวะ นานเกินละ กูจะไม่ไหวละ นิ่งอยู่ ไป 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 เอ้ยหมื่นสองแล้วเว้ย หมื่นสองแล้วเว้ย ดีดีดี เฮ้ยวายวายวายอีกไปอีกไป เฮียโอ้โห เอาจริงๆดอกนี้ใหญ่อยู่นะ bet ร้อยยี่ได้สามพันกว่าเนี่ยดอกนี้ใหญ่อยู่นะเกือบสามสิบเท่านะ โอ้แต่แม่ง เฉย ถ้าเข้า free spin อ่ะเข้า scatter ยังไงแม่งก็แตกเยอะเว้ย แต่ตอนนี้แม่งยังอ่ะแม่งยังเลยรอก่อนรอก่อน หมื่นห้าวะหายไปห้าพันสู้ต่ออีกหน่อยแล้วกัน สู้ต่ออีกหน่อยถ้าไม่ถ้าไม่แตกเปลี่ยนเกมละไม่แตกผมเปลี่ยนเกมละ สงสัยวันนี้ไอ้แจ้แม่งไม่มาว่ะเหี้ย เดี๋ยวไปเกมเทพเดี๋ยวไปเกมเทพเลย แจ้แม่งก็ไม่รู้เลย แจ้ ยังยังยังอีกยังไม่มาอีก เฮ้ย เหี้ย ไป ไปมัน แม่งเอ้ยเหี้ย เอาหน่อยดิวะ เอาหน่อยดิวะแจ้ เออ โอ้ ไอ้สัส แม่งกูท้อเลย กูท้อเลย ไปโอ้ยังยังยัง ยังยัง ยังยังยัง ยังอีกยังไม่มาอีก ไปไปต่อ ไปต่อไปต่อ ไว้ แม่งนิ่งเกินไปเปล่าวะ เริ่มพอแล้วเนี่ย พูดจริงกูเริ่มพอแล้ว กับแจ้เนี่ยกูเริ่มพอแล้ว เฮ้ย จริงเหรอวะ เออเอาหน่อยเออไปอีก แม่งดิ เฮ้ย ได้เล่นได้ลุ้น ได้เล่นได้ลุ้น ยังไง ยังไงยังไง มึงเอามาทำไมวะมึงจะ scatter ไอชิปเป่ง โอ้โหไอเหี้ยไอ ไอเชี่ยไอ พอ กูพอกับไอ้แจ้เลยวันนี้กูยอมมึงแล้วแจ้ไอ้เชี่ยทุเรศเกิน แม่งไม่ออกไม่เชี่ยเลย ไปลุยค่าย พี จี ต่อนะ น่าจะเป็นค่ายเด็ดที่สุดแล้วนะ นี่เกมนี้แม่งโคตรเดือด Phoenix Light ผมเข้า free spin โคตรบ่อยกดแป๊บเดียวแม่งเข้า free spin แล้ว เล่นบ่อยมากนะเกมนี้เล่นบ่อยมากถือว่าเป็นเกมแบบเกมลับของผมเลย เดี๋ยวมาดูกัน ว่าวันนี้มันจะแตกดีไหมแต่ปกติผมเล่นมันค่อนข้างจะแตกดีเลยคือแบบแป๊บเดียวเข้า free spin แป๊บเดียวเข้า free spin เลยอะ เออเริ่มจาก bet bet หกสิบก่อนแล้วกันนะ bet หกสิบก่อน ดูเชิง ดูเชิงดูเชิงเฮ้ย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 มันต้องใช้สี่อันนะต้องใช้สี่อันในเชี่ยกูนึกว่ามาแล้ว ต้องใช้สี่อันนะครับ ไป ไป ไปต่ออีกเออ ค่อยมีทรงหน่อย โอ้โหเชี่ยแม่งมาสามลูกสามลูกว่ะ มันมาทีละสามลูกว่ะ แต่มันต้องใช้สี่ลูกก็ดิ แม่งเออ เอไป อีกไปอีกเฮ้ย เอ้า ไอ้เชี่ยสี่ลูกไม่มาสี่ลูกไม่มาต้องมาห้าแล้วล่ะ ต้องห้าลูกแล้วล่ะไอ้สัตว์สี่ลูกไม่มาเฉย เฮ้ยนี่ไงนี่ไง ไอ้เชี่ยเล่นไม่ถึงสองนาทีแม่งเข้า free spin แล้วเล่นไอ้แจ้แม่งสิบนาทีเจ็ดเป็ดแม่งไม่เข้าเลยมา เอาคืนหน่อยเว้ย เอาคืนใจแจ้หน่อย ไอ้แจ้เล่นควยหนัก เฮ้ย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 เออเอาหน่อย คูณสามละ คูณสี่ คูณห้า เออ คูณห้า bet หกสิบโอ้โหคูณหก คูณเจ็ด เจ็ดอ่ะโอ้คูณแปดเฮ้ยสามที เฮ้ย สามทีเฮ้ย เฮ้ย จริง เอาหน่อย ทีสุดท้ายแล้วเนี่ย ไอ้เนี่ยสิบสองที แต่อย่างดีที่มันเข้า free spin เร็วนะเนี่ยผมว่ามันเข้า free spin บ่อยนะเดี๋ยวเล่นต่อแล้วเล่นต่อ นี่อ่ะไอ้เหี้ยแม่งได้เกือบเท่า free spin กูเหลือจะเชื่อ เหลือจะเชื่อเลย ไป ไปอีก นิ่ง อย่างนิ่ง อุ้ยอุ้ย พันหนึ่งว่ะนี่ bet หกสิบได้พันหนึ่งนะเมื่อกี้ถ้า bet ร้อยยี่ก็ได้สองพันกว่าแล้ว โคตรเอา ฟีนิกซ์แม่งโคตรเอา เอ้ยพี่ เนี่ยเห็นปะผมบอกแล้วว่าแม่ง free spin ง่ายเว้ยเกมเนี้ยไอ้เหี้ยแม่งแบบแป๊บเดียว free spin แป๊บเดียว free spin นี่เล่นมาห้าที free spin สองทีเนี่ย ไปดิ เออ free spin แล้วก็ไปหน่อย เฮ้ย ไอ้น้อง เฮ้ย โอ้โหเออไป คูณห้าละ คูณหก เชี่ยมึงเอาวายลงมาด้วยดิวายอ่ะเอ้าวายลงมาไม่แตกอีก โอ้โหโอ้โหกูว่าแบบนี้ไม่ใช่แล้ว ไอ้เชี่ยคูณสิบแล้วเนี่ย เชี่ยกูร้อยห้าสิบเนี่ยนะ เหลือจะเชื่อเลย ว้า ไอ้เหี้ย ในพันกว่าเหรอสองพันก็ยังดีอะ รวมๆได้สองพันก็ยังดี มันแตกมันมันเข้า free spin ง่ายนะมันเข้า free spin ง่ายนะก็ยังดีนะ อ่ะ free spin สองรอบแล้วไปต่อ ไปต่อ ได้คืนมาสองพันแล้วนะไอ้แจ้เล่นไปหมื่นหนึ่งไอ้เชี่ย มาเอาคืนกับฟีนิกซ์นี่แหละ เกมของดีเลยนะเกมโปรดผมครับ มันเข้า free spin ค่อนข้างจะง่าย แล้วเวลามันแตกแบบ เข้า free spin แล้ววายออกมาแล้วแม่งแตกนะ รอก่อน เอาหน่อยดี ยังอีกยังเออไอเชี่ย free spin อีกแล้วดูดิ ไอเชี่ยแม่งแบบแม่งคือแม่ง free spin ง่ายสัตว์ง่ายสัตว์สัตว์ โอ้โห แล้วคราวนี้เริ่มจากคูณสามด้วยนะ เอาเยอะๆทีวะขอห้าพันทีนึงคือในแจ้หน่อยเอาไอ้แจ้คืนหน่อย มาถึงคูณเก้านะคูณแบบทีละทีละคูณสามมาคิดดูดิคิดดูดีคิดดูดิจะไปเท่าไหร่อ่ะสิบห้าแล้วอ่ะสิบห้าไปสิบแปดนะ คิดดูดิ เออไปเล็กๆแต่ไปเรื่อยๆ เล็กๆแต่ไปเรื่อยๆวายเอาวายอีกห้าที วายหน่อยเอ้ย วายหน่อยเพื่อน วายหน่อย เฮ้ยเล็กๆแต่เรื่อยๆก็เบาอยู่ วายแปมแปมเขาให้ คูณสามสิบอ่ะไอ้เชี่ยแม่งคูณทีละสามทีละสามทีละสามอ่ะ เจโด สี่พันว่ะ เชี่ยกูไปเล่นไอ้แจ้อยู่ทำไมต้องนานวะเนี่ยมาเล่นฟีนิกซ์ก็จบแล้ว หมื่นเจ็ดแล้วนะ อีกสองทีได้ปะอีกสองที อีกสองทีคืนโอ้ยเชี่ย ถ้าสมมติเมื่อกี้ไข่มาอีกทีอ่ะไข่มาอีกฟองนึงผมได้ free spin อีกสิบสองครั้งแม่งหมื่นแตกหมื่นแตกแน่นอนอ่ะโอ้แต่ที่คือตอนนี้ก็กลับมาเยอะแล้วนะ โดยแจ้งไปหมื่นหนึ่งนี่ได้คืนมาแปดพันแล้วอะเกมฟีนิกซ์เล่นมาแบบห้าทีเชี่ยโหดสัตว์ไปต่อ ฟีนิกซ์นั่นแหละทำกูรวย เอ้าดูดิ เฮ้ย ง่ายเกินไปปะวะ ไอ้เชี่ยง่ายเกินไปไหม เกินไปไหม ไปดิไปต่อแต่อันนี้มันเริ่มจากคูณหนึ่งนะคือถ้าถ้าไข่ฟีนิกซ์ห้าฟองอ่ะมันจะได้มันจะได้ free spin สิบสองครั้งเว้ยแต่มันจะขึ้นคูณอ่ะทีละหนึ่งแต่ถ้าสมมติฟองที่หกฟองที่เจ็ดอ่ะมันจะให้คูณสองหรือคูณสามแบบ double ไปเรื่อยๆไอ้แค่แม่งเยอะสัตว์ตามเมื่อกี้ อันนี้ก็ถือว่าขำๆไปแล้วกัน ขำๆไปแล้วกันเว้ยสักสองพันเว้ย เฮ้ยอีกสี่ทีได้อยู่ ฟีนิกซ์ขึ้นข้อ เฮ้ย ไอเออสองพันได้อยู่นะสองทีอ่ะ โอ้ยเชี่ยวายมาไม่ไม่แตก โอ้ป้า พันเดียวอ่ะ พันเดียวก็เอาวะ free spin สามรอบสี่รอบติดนะเนี่ย มา มาอีก มาอีก มาดิมาดิมาดิมา วายเนี่ยพอตอนมึง free spin ไม่วายแบบนี้เยอะๆไอ้ชิบหาย แม่ ไป ไป โอ้ free spin อีกแล้ว free spin อีกแล้วเออไอ้เชี่ยบ่อยซา โอ้ถ้าคุณไม่เล่นในแจ้ป่านนี้กูกำไรไปตั้งนานแล้วเนี่ย วันนี้แม่งวันของฟีนิกซ์ว่ะ ค่าย พี จี นะครับเกมนี้ค่าย พี จี นะ อยากลองเล่นไปลองได้เลยนะผมบอกผมบอกตั้งแต่ก่อนเล่นแล้วนะว่า free spin แม่งเข้าบ่อยมากแต่แม่งบ่อยจริง เหลือเชื่อเลยว่ะ เหลือเชื่อไปสองพันไป สองพันคืนทุนแล้วเนี่ย คืนทุนแล้วต่อเลยนะครับวันนี้ผมว่ากำไรสักห้าพันหมื่นหนึ่งผมหยุดเลยนะถ้ากำไรสักห้า มา มันมาแล้ว ไอ้เหี้ย โหดจัด ดอกนี้หกพันนะ คูณสิบหกพันนะครับ โอ้โหแม่งเอาว่ะไอ้เหี้ย ไอ้ ผมเลิกได้เลยเนี่ยกำไรห้าพันแล้วเอาจริงๆ ไอ้แค่ทุนสองหมื่นกำไรห้าพันกำไรหมื่นนึงก็พอแล้วเว้ย ไม่งั้นเล่นต่อแม่งเล่นต่อไปก็หมดเว้ยไอ้เหี้ยแค่นั้นเลยง่ายๆเลย อืมยังไงต่อดีวะ อีกนิดได้ป่าวะอีกนิดได้ป่ะเนี่ย กำไรผมห้าพันห้านะห้าพันห้าผมจะเล่น bet ร้อย ให้เหลือทุนสองหมื่นอ่ะให้เหลือทุนสองหมื่นแล้วเดี๋ยวเดี๋ยวผมจบแล้วกันเออดูก่อน ผมว่ามันน่าจะเข้า free spin อีกอยู่ดีอ่ะเออผมว่าน่าจะกำไรนะวันนี้ วันนี้น่าจะกำไร มันกำลังแตกดีเลยนะครับตอนนี้ เล่น bet ร้อยนะเพิ่ม bet แล้วนะครับเพิ่ม bet แล้ว หน่อยวะอีก ไป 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 เอาหน่อยเอาหน่อยเอาหน่อย อย่านิ่งอย่านิ่งไอ้เชี่ยไข่หายไปไหนหมดวะ เออ ไข่มาหน่อยไข่ ไข่มาหน่อย ไข่แม่งนิ่งสัตว์ อะไรเนี่ย อะไรเนี่ย อะไรเนี่ยพันหก ไม่ต้องเข้า free spin ก่อนเอาปะ ผมเอากำไรมาปั่นต่ออีกห้าพันว่าน่าจะได้ free spin ก่อนนะได้อยู่นะได้อยู่ว่าได้อยู่ ได้อยู่ ได้อยู่ ได้ได้ ไม่ยอม มาแล้ว กำไรมาแล้ว ดอกนี้ได้แน่ เลิกแล้วครับผมผมจบดอกนี้ผมเลิกแล้วนะถือว่าเอากำไรมาต่อแล้วนะครับ มันได้เท่าไหร่ก็เอาเท่านั้นนะ ยังไงก็สมมติผมไม่ได้เลยสักบาทผมได้กำไรแน่ๆแล้วสี่พันผมก็พอแล้วพอแล้ว ถอนดีกว่านะเฮ้ยเฮีย เอาหน่อยเฮ้ย ยังอีกเออเอาเออสักหน่อยวะไอ้เหี้ยมึงอย่านิ่งเกินสี่ที สี่ทีเว้ย เฮ้ย ไอ้เชี่ย อะไรเนี่ย bet ร้อย โอ้ย bet ร้อยให้ทีละสามร้อย โอ้บ้า โหยแม่ง เอาจริงๆแอบร้อนอยู่เหมือนกันนะ แอบร้อนอยู่เหมือนกันนะ ที่ bet ร้อยสาดเข้า free spin แม่งได้ห้าร้อย ไอ้เชย ยังไงดีวะ ขออีกทีได้ป่าวะ ขออีกทีได้ป่ะกำไรอยู่สี่พันห้าเนี่ย เอาให้มันเอาให้มันแบบ พอทุนอ่ะเออให้มันพอทุนได้ป่ะ แม่งแม่งแม่งติดจริงเมื่อกี้คือแบบไอ้เหี้ยอีกนิดเดียวเองเว้ย มา เคยยอมแพ้ที่ไหนเคยยอมแพ้ที่ไหนล่ะ ไป โอ้โหเหี้ยสี่อัน ชีวิตมันต้องสู้ มาดิ มาดิ วันนี้กูมา วันนี้กูมา กูมา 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 เฮ้ย ว่าว่าว่าพันสาม พันสามไปดิ ทีเข้าทีเข้า free spin เนี่ยไม่ไม่แตกใหญ่ๆบ้าง เฮีย เฮียเฮีย เริ่มไหลแล้วว่าเริ่มไหลแล้ว เฮ้ย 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 เออ อย่างนี้เออไปทีละนิดก็ยังดี ฟองฟองเดียว อืมห้าร้อย เฮ้ยสามฟองว่ะเหี้ยอะไรเนี่ย สองหนึ่ง สี่ โอ้โหกูเอาอีกฟองหนึ่งไม่ได้เออ ขออีกฟองหนึ่งไม่ได้เออ ไม่ต้องห้าฟองนะครับถึงจะเข้า free spin สิบสองครั้งนะ แต่ผมว่ามันเข้าง่ายนะครับเกมนี้เข้าง่ายนะ มาว่าหกร้อย ไป เหี้ยสี่แล้ว ไปต่อชีวิตเออมา คราวนี้นะคราวนี้ผมพูดเลยพูดเลยว่าเลิกจริงๆเลิกจริงๆถ้าสมมติอันเนี้ยมันไม่แตกผมเลิกแล้ว เนี่ยยอมกำไรต่ำๆสองพันห้าแค่เลิกแล้วเลิกจริงๆแม่งถอนดีกว่าว่ะไม่งั้นผมดูทรงแล้วน่าจะดูดนะน่าจะดูดคืนแล้วนะอย่างเงี้ย มาอันนี้ขอสักห้าพันได้แบบว่าเพื่อน ห้าพันโอ้โหเหี้ยฟองมาอย่างเยอะ ขอสักห้าพันนะ ห้าพันมาอีกห้าทีทีละพันมา ผมว่า ทีละพัน อย่างดีเอาเยอะกว่านี้ เออเหี้ยแหละแปม สี่พันห้า ไอ้สัตว์เนี่ยแหละ คนไม่คนไม่ยอมแพ้คนสู้ชีวิต คนสู้ชีวิตมันเป็นอย่างนี้กำไรกำไรแปดพันแล้วนะขั้นต่ำอีกสองที อุ้ยเหี้ยน้อยแป๊ก โอ้ โอเค ก็ ดอกนี้ได้มาห้าพันสองนะครับห้าพันสองเนี่ย โอ้โหผมคือ คือผมทุนสองหมื่นใช่ไหมผมไปเล่นไอ้แจ้มาหมื่นหนึ่ง จากทุนหมื่นหนึ่งอ่ะตอนนี้ขึ้นมาสองหมื่นเจ็ดอ่ะถ้าผมไม่เล่นไอ้แจ้วันนี้ผมนะกำไรแล้วนะครับวันนี้ผมกำไรแล้วหมื่นเจ็ดเน้นๆเลย ที่เสียดายนะไปเสียไอ้แจ้ วันนี้ก็ผมได้ฟีนิกซ์ผมพอใจแล้วผมถอนแล้วนะ ผมถอนแล้วนะครับผมพอแล้ว พอแล้วนี่นะ นี่นะถอนแล้วนะครับ ผมไม่ถอนแล้ว เลิกนะครับเลิกนะ นี่นะครับ ผมเล่นบนเว็บ เค เอส Gaming นะครับค่าย พี จี นะ เว็บนี้ผมเล่นประจำนะครับก็เกม Phoenix เนี่ยแตกดีแตกดีจริงแต่เกมอื่นแม่งลุ่มๆดอนๆหน่อยไอ้แจ้นี่ผมก็แตกไม่ค่อยบ่อยนะ ก็ประมาณนี้แล้วกันวันนี้ผมพอแล้วพอแล้วกำไรกำไร เจ็ดพันแปด ครับ เจ็ดพันแปด นะ พอแล้วนะครับเดี๋ยวเจอกันใหม่ครั้งหน้าครับผมเดี๋ยวเจอกันใหม่ครั้งหน้าครับชอบก็กดไลค์ไว้ครับชอบกดไลค์กดติดตามไว้นะมีคลิปเด็ดๆทุกวันครับผม แล้วเจอกันครับ